สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่หม่องใส่ด่างนะครับพี่น้องมื้อนี้เอา หม่องเอาด่างมาปากหนึ่งครับพี่น้องนี่ สี่เส้นเคือง ก็เดี๋ยวผมสิใส่เลาะ นี่ครับผมหิมห้วยเชียงหำนี่แหละหิมหนองนี่เพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับพี่น้องมันมีฝนและน้ำมันขึ้นมา ก็ จักสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่งคาปลามันแล่นน้ำฝั่งเนาะ สิเป็นจังไดไปครับผมไปลุยไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปครับ พี่น้องเฮา กางเรียบร้อยแล้ว กางเรียบร้อยแล้วจังจะหามาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังได สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง มองเบิ่งด่างที่เฮากางไว้เนาะ กูเลย ปลาจักโตบ่ล่ะ นี่ครับผมปลา ปากกา ปากกาโอ้ย น้องโตปลานะ โอ้ถือหดปลาคอพี่น้องบ่เนี่ย ปลาคอก็ถือกวะ นี่นี่นี่ อ่า ปลาคอนี่เป็นมะขาบเลยพี่น้อง ขาบมอง สงสัยไรไรสวบปลาปลาหน่อย โอ้มีแต่ปากกาเลย นี่ครับปากกาพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวไปปลดอยู่บ้าน มาสวยแล้ว <laughs> โอ้ย นี่แต่แม่ปลาแนวเดียวบาดที่นี่พี่น้อง คุณนะ เบิ่งครับ โอ้ นี่ <laughs> กากับปิ้งแซ่บเหมือนกันนะพี่น้อง โอ้ย มีแต่อันเดียวได้เลย โอ้ นี่กับปากกาพี่น้องมาคูเลย นี่ครับผม มาคู พี่พี่ พี่ตัวหนึ่ง โอ้ นี่ มีแต่ปากกาเว้ย <laughs> มีแต่ปลาเดียวโอ้ย มึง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  พี่พี่ เออ อืมพี่น้อง ปลา ถือถือดีอยู่เด่น ปลาขาวพี่น้องปลาขาว ปลาขาวอีไทย นี่ครับผม ปลาขาวปลาขาว โอ้ มีแต่ ขีตะลึน ส่วนใหญ่เป็นปากกานะครับพี่น้องปากกาหลาย นี่ <laughs> มาอีกแล้ว โดนๆจังเสียนปลาขาวนี่ ก็ถือดีอยู่พี่น้อง นะ ถือว่าได้การอยู่เด้ คุณ มองนี้ถือดีแท้คุณนะพี่น้อง เป็นสายเลย คุณ จุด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  โอ้ย โอ้โหโหโห มองหาโตพี่น้อง ปะโถ ถือดีแท้ เอ้ย เบิ่งครับพี่น้องมอง ถือดีโพดเลย ทางใดเป็นทาง สนล่ะ มึง พี่น้องมองนี่ โอ้ อ๋อ บ่ถือหลายแท้ นะ โอ้โหมีแต่ปากกาพี่น้อง ส่วนใหญ่นะคุณนะ โอ้ผมผมปวดแขนนะ <laughs> ปวดแขนเลยพี่น้องปวดแขนเลย คุณนะมันถือดีเลย ปลาแนวอื่นบ่ค่อยมีนะตื่นๆเนี่ย พงพงพง เอ้ย ผม มักอยู่ได้พี่น้องปากกาปิ่ง ใจ ไป จัดไป มองทีผดว่า มันจะถือดีนี่ โอ้โหพี่น้องปึ้งปึ้งแม่นี่ เออ ปะโถ มันถือดีแท้ นี่พี่น้อง โอ้ยเห็นมีแต่แม่ใหญ่ โอ้ย ซุ่มไอ้ซุ่มเน่ากับนี่พี่น้อง ซุ่มนี่ถือตะเวน เออ พี่น้องปุ่นนะ ปวดแขนเลยครับ ปลาขาวปลาขาวไทย นี่ผมปลาขาว ปลาอีไทย โอ้โหนี่ครับ โอ้ย เอา ปลาอันนี้ก็มีปลากระเนียง เออ ปะปะปะ เออหนัก <laughs> นะพี่น้องปลาแม่โอ้ย ปลาอันเดียว พูดนะ บ่ถึก ถึกหลาย เบิดแล้ว เดี๋ยว หนักหนักพี่น้อง พี่น้อง โอ้ ขานปวดเด้อบัดนี้ <laughs> มึง ปลาขาวปลา ไอ้ บ้านนี่หลายครับปลากา ปลากระแยง เอาพี่น้องนี่ผลงานเฮาพี่น้องเออ หนักแห้งครับเอา เต็มเต็มครับมื้อนี้ เออ ปากเดียวก็ เมื่อยไอ้แหล่ยกเกือบบ่ขึ้น คิดว่าอยากได้แค่พออยู่พอกิน โอ้ย หลายเกิน <laughs> อ่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ้งกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ